เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิตนะ มาเช่นเดิมเช่นเคยนะครับผมกับแนวทาง ฮานอยเนาะ ยังทันนะยังทันเนาะบ่าย 3แล้วบ่าย 3บ่าย 4แล้ว ยังทัน ฝากกดกระดิ่งไว้ครับผมนะช่อง Tomนิตมันก็บางที่มันกะบ่มีเวลา ขายของซอยแม่แล้วก็ ไปตลาด มื้อนี้ก็ไปตลาดครับแล้วก็มื้อนี้ก็ ไปรับของที่เขาแจก เขามีคนมาแจกของเนาะอันบ้านละ แจกของช่วยเหลือโควิด มื้อนี้ไปรับของแจกครับแล้วก็วันนี้แหละครับผมมาได้มาลง ให้กดกระดิ่งไว้ครับสำหรับแนวทางฮานอยเฮา ให้กดกระดิ่งไว้เพราะว่าถ้าเกิดมาปุ๊บมันก็จะได้แจ้งเตือนไปทางท่านผู้ชมเลย สำหรับฮานอยมันก็ทันอยู่แหละเนาะ ฮานอยมันก็พอทันอยู่แล้วเนาะแต่ผู้ใดบ่มีเวลาจังใดก็เขาไล่ง่ายสุดเขาไล่กลุ่ม เพราะว่าเสียครั้งเดียวเนาะน้ำใจเล็กๆน้อยๆเสียครั้งเดียวตลอดชีวิต300 บาทเข้ากลุ่ม ID Line นะครับผมเราก็ มีการลงไว้ให้ บางคนก็คอมเมนต์ว่าเข้าไลน์กลุ่มยังไงก็กดเบอร์โทรไว้แล้วครับมันก็เด้งพอเด้งเบอร์โทรมันก็มีไลน์อยู่แล้วเนาะก็ทักแชทมาครับทักไลน์มาครับผม เขาก็จะดึงคุณเข้าเองเนาะ เพราะว่า บางคนก็เข้ามาใหม่ก็บอกว่าเขากลุ่ม บางที่ ก็จะบอกไว้ก่อนครับกลุ่มฟรีไม่มีแล้วนะบางทีก็เข้ามา กับกลุ่มฟรีบ่มีแล้วเนาะมันอาจจะยุ่งยากไปหน่อยแต่ก็ครั้งเดียวนะครับผมนะ น้ำใจเล็กๆน้อยๆ มาครับสำหรับฮานอยหมู่บ้านนี่เนาะ กว่าจะเข้าได้มันก็ไกลแสนไกลเหลือเกินนะสำหรับฮานอยของเฮา หมู่บ้านนี่ผลฮานอยกะ ไม่รู้ว่าเนาะ มีเข้ามีหลุดทั่วไปเนาะครับผมสำหรับแนวทางเขาบ้างหลุดบ้างเป็นเพียงแนวทางให้ตัวเลขให้เท่านั้นนะครับผมเราไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนเนาะเปิดใจแล้วครับผมนะ เปิดใจรับชมกันไปก็แล้วกันครับผม เมื่อวานนี้มันไปเขาฮานอยเฉพาะกิจนะแล้วก็ กว่าจะมาได้มันต้องไป ฮานอย VIP พุ่นนะครับแนวทางของทางช่อง Tomนิตก็เหนื่อยใจคือกันเนาะ เมื่อวานนี้ฮานอยออก ฮานอยพิเศษออก 920หรือ720นี่แหละเนาะล่างออก07โอ้โห หลุด ส่วนฮานอย VIP พี่ ฮานอยปกติออก081เราก็ตัวเด่นบ่ แม่นบ่ครับ ฮานอยบนออก424เราก็มีแต่41นะ4นี่มีเยอะมากแต่42ไม่มีครับ ส่วนล่างออก ล่างนี้เราไปออก82นะ เขามี81แม่นบ่ครับนะขากันตลอดชัดเจนมากส่วน VIP เขาครับตัวแดงตัวเน้นรูด1วิ่ง1เข้าตัวเน้น01ด้วยนะครับผม10เนาะ แล้วก็ล่างออก ล่างออกนี่ยังนะครับผมนะ สมุดแมวมันฉีกทิ้งกันเลยบ่ได้จดไว้นะมาครับ ฮานอยประจำวันนี้ครับวันอังคาร สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่ วันอังคารที่3วันนี้วันที่3สิงหา สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่4ครับ ลูด4วิ่ง4ฟันธงไปที่4ตัวแดงตัวเน้นครับ41 49ตัวเน้นตัวแดง41 49ลูด4วิ่ง4 4จับคู่ครับ40 45 40 45ทวนอีกครั้งหนึ่ง41 49 40 45ลูด4วิ่ง4ฟันธงไปที่4นะครับผม รอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับฮานอยเฮา ดูกันต่อไปลุ้นกันต่อไปมาต่อกันเลยครับ มา ตัวเด่น2ตัว4กับ0ครับตัวเด่นมี2ตัว4กับ0 0จับคู่ครับ05 06 09อีกครั้งหนึ่งครับ05 06 09ตัวเด่น ไปจบแล้วเนาะสำหรับตัวเด่นมา ไปต่อกันเลยกับตัวกันครับ ตัวกัน95 96 65ครับ ทวนอีกครั้งหนึ่ง95 96 65ตัวกัน10ตัวเจาะ ขอย้ำไว้หนึ่งครั้ง ระวัง4กับหัวเด้อ49เนี่ย มันเป็นตัวเด่น ตัวเด่น41กับ49ระวัง49กับหัว49อาจจะเป็น46ก็ได้นะกลับหัวอีกครั้งหนึ่งเนาะ โอเคครับ10ตัวเจาะสายรูดก็วัดใจวัดดวงกันไปที่4 10ตัวเจาะเนาะมาต่อกันเลยครับสำหรับ จับ3ตัวครับ3ตัว0 1 4 9 1 4 3 1 4 จิ้งจกมันมาทักแสดงว่านะ มันต้องได้แล้วเนาะ4 4 9ทวนอีกครั้งหนึ่งครับจับ3ตัว0 1 4 9 1 4 3 1 4สุดท้าย4 4 9โอเค กับแนวทางนะครับมันเป็นเพียงแนวทางให้แนวทางเลือกให้ท่านผู้ชมนะยังทันกันบ่แต่ท่านก็จัดไปถ้ามักบ่มักก็จัดโลดครับ เขาบางรุดบางนะเขาต้องตามเนาะ เล่ากับบ่ถูกได้เมื่อวานนี่ ฮานอยก็เกือบรุด สู้ต่อ คนจนก็หวังจะรวยกันนี่แหละครับเราต้องเล่นหวยเราต้องสู้ต่อเนาะสำหรับแนวทางสำหรับวันนี้ฝากให้กำลังใจรับชมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ครับกดกระดิ่งไว้ช่อง Tomนิตอาจจะมา แบบว่ากระทันหันเราต้องกดกระดิ่งไว้อย่างเดียวด้วยครับผมนะถ้าหักกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเรื่องครับ